สเก็ตต่อมาครับไปที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร เกษตรกรปลูกยางพาราที่นั่นครับเข้ารับการอบรมว่าปลูกยางอย่างไรจึงจะได้คุณภาพดีปริมาณเยอะครับ ก็ไปรับฟังความรู้จากนักวิชาการเกษตรเขาครับ แต่ไปคราวนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาปืนยาวมาด้วย คำตอบก็คือหลังอบรมเรื่องการปลูกยางพาราเสร็จแล้วครับ จะมีการอบรมอาสาสมัครป้องกันหมู่บ้านต่อไปเลยครับ คนที่เป็นเกษตรกรด้วยเป็นอาสาสมัครด้วยก็เลยเอาปืนยาวมาด้วย การอบรมคราวนี้ครับนอกจากเกษตรจังหวัดคือท่านนี้ครับคุณร่มไม้นวลตาให้ความรู้แล้ว ยังมีสาวฝรั่งชาวอังกฤษเนี่ยครับมาให้ความรู้ด้วย บอกว่าเธอเอาความรู้มาจากไหนคำตอบก็คือพี่ชายของเธอครับเป็นเขยมุกดาหารครับก็เลยมาช่วยพี่ชายทำมา3 ปีเชี่ยวชาญมากนอกจากให้ความรู้ทางด้านวิชาการทางด้านทฤษฎีแล้วครับเธอยังปฏิบัติให้ดูด้วยว่าทำอย่างไรจึงจะปลูกยางให้โตเร็วแล้วก็มีคุณภาพ
Wow.